ครับ วันนี้จะมานำเสนอ เปลไกวนะครับทำเองนะครับด้วย งบไม่ถึงพันนะครับ800บาทครับผม อันนี้เป็นกลไกนะครับ ตอนแรกจะทำเป็นโยกนะครับแต่มันทำไม่ได้เพราะว่า มอเตอร์มัน ถ้าทำโยกก็ต้อง ขึ้นอยู่ที่สูงนะฮะ ทีนี้ก็ทำโยกนิดนึงไกวเป็นนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งนะครับอะแดปเตอร์ที่ปรับแรงดันได้นะครับ ตัวนี้ แรงดันต่ำสุดก็1โวลต์ DC นะครับถึง24โวลต์ DC นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น มอเตอร์ DC นะครับมอเตอร์ปัดน้ำฝน รถยนต์นะครับมือสองหาได้จากร้านซ่อมรถยนต์ ไปขอซื้อนะครับราคาก็ประมาณ500กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นการโยกนะครับ ลูกหลับสบายนะครับ หมดปัญหาลูกร้อน ขณะเปลหยุดนะครับหยุดปล่อยนะครับ อันนี้ปรับแรงดันได้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ ถามมาได้นะครับ จะบอกวิธีให้นะครับ